ช่วงนี้ชื่อของ Google หรือ Alphabet กลับมาร้อนแรงในตลาดแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ข่าวทั้งจากฝั่งผลประกอบการ เอ ไอ Cloud และดีลต่างๆ ออกมาแบบต่อเนื่องมาก แต่สิ่งที่สะดุดตานักลงทุนทั่วโลกจริงๆ คือการที่ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เขาถือหุ้น Alphabet เพิ่มขึ้น ซึ่งอย่างที่รู้กันการตัดสินใจแบบนี้ไม่เกิดขึ้นถ้าเขาไม่เห็นสัญญาณบางอย่างจริงๆฮะ
ใช่ค่ะ เพราะกลยุทธ์ของ Berkshire จะไม่ค่อยแตะหุ้นเทคหนัก ๆ ถ้าไม่มั่นใจในฐานธุรกิจระยะยาว การเข้ามาถือหุ้น Alphabet มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ มันสะท้อนว่าทีมของ Buffett เห็นศักยภาพที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปของ Google จริง ๆ ค่ะ
แล้วพอไปดูผลประกอบการล่าสุดของ Alphabet ก็ถือว่าแรงมาก รายได้รวมขึ้นไปแตะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ โต สิบหกเปอร์เซ็นต์ Y O Y เป็นครั้งแรกที่บริษัทปิดไตรมาสด้วยตัวเลขขนาดนี้ กำไรสุทธิเองก็พุ่งขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แม้จะมีค่าปรับจากยุโรปเป็นพันล้านดอลลาร์ก็ตาม
ธุรกิจหลักยังเหนียวแน่นค่ะ Search โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ YouTube Ads ก็โตใกล้เคียงกัน ส่วน Cloud เนี่ยโตเด่นที่สุด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แตะ หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และ Backlog หรือยอดสัญญารอรายได้เนี่ยขึ้นไปถึง แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยค่ะ ตัวเลขแบบนี้สะท้อน demand ชัดเจนมาก
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเทรนด์ Multi Cloud ที่มาแรง หลังจากที่ เอ ดับเบิลยู เอส กับ Azure มีเหตุ outage หลายครั้ง ทำให้หลายองค์กรต้องกระจาย workload และ Google กลายเป็นตัวเลือกสำคัญขึ้นทันที นี่คือแรงสนับสนุนเชิงโครงสร้างที่ Google ได้รับแบบไม่ต้องทุ่มเงินซื้อส่วนแบ่งตลาดเลยครับ
ในเรื่อง เอ ไอ เอง Google ก็พัฒนาแบบครบห่วงโซ่ ตั้งแต่ ที พี ยู Ironwood ที่ออกแบบเอง ไปจนถึง Gemini สาม ที่เป็นโมเดลใหม่ที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะ ความสามารถ reasoning ดีขึ้น ทำงาน multi-modal ได้ดี ความเร็วก็สูงขึ้นมาก และตัวเลขการใช้งานจริงก็ดูดี เพราะปริมาณโทเค็นที่ประมวลผลเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เท่าจากปีก่อนค่ะ
แล้วหนึ่งในข่าวที่วงการจับตาคือ Meta ที่กำลังพิจารณาใช้ ที พี ยู ของ Google แทนบางส่วนของ NVIDIA ถ้าดีลนี้เกิดจริงนี่จะเป็น turning point ของตลาดชิป เอ ไอ เลยนะ เพราะ Meta ถือเป็นผู้ซื้อ จี พี ยู รายใหญ่ที่สุดระดับโลกเลยครับ
และ Google ยังมีความได้เปรียบตรงที่บริษัทควบคุมทุกชั้นของ Stack เอง ตั้งแต่ชิป โมเดล จนถึงแอปที่มีผู้ใช้ระดับพันล้านคน อย่าง Search YouTube Maps และ Workspace ค่ะ กลยุทธ์นี้ช่วยลดต้นทุนในระยะยาว และควบคุมประสิทธิภาพได้ดีมากค่ะ
อีกด้านที่คนทั่วไปอาจมองไม่เห็นคือดีลที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล เช่น เนโตที่เลือกใช้ Google Cloud สำหรับงานด้านความมั่นคง เป็นดีลหลายปีหลายร้อยล้านดอลลาร์ นี่เป็นการยืนยันความเชื่อมั่นระดับประเทศซึ่งถือว่าสำคัญมาก
อยากเล่ามุมมองของอาจารย์เชสักหน่อยนะคะ เพราะอาจารย์วิเคราะห์ได้ลึกมาก โดยเฉพาะเรื่องที่หลายสื่อเข้าใจผิดตอน Google บอกว่า ต้องเพิ่มกำลังประมวลผลให้เป็น สอง เท่าทุก หก เดือน
ใช่ หลายคนอ่านแล้วคิดว่า Google หมายถึงกำลัง train โมเดลหรือ Compute Capacity แต่ความจริง Google พูดถึง Serving Capacity หรือกำลังฝั่งบริการโมเดล ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่าเยอะเมื่อเทียบกับการ train
เพราะ serving capacity คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจาก train เสร็จแล้วค่ะ ทั้งชิปที่ใช้ inference ระบบเชื่อมต่อความเร็วสูง bandwidth memory cache การจัดการซอฟต์แวร์ และโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่ทำให้โมเดลตอบคำถามได้เป็นล้านครั้งต่อวินาทีกับผู้ใช้จริงค่ะ
อาจารย์เชพูดชัดเลยว่า Compute เป็นงานแบบเป็นรอบๆ train เสร็จก็จบ แต่ Serving คือภาระงานที่เพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่อง ยิ่งคนใช้เยอะ ยิ่ง Context ยาวขึ้น ความต้องการ Serving ก็ยิ่งทบตัวขึ้นเรื่อยๆ ครับ
และนี่แหละค่ะคือคอขวดตัวจริงของอุตสาหกรรม เอ ไอ ไม่ใช่ Compute แต่เป็น Serving Layer ที่กำลังตามไม่ทันการใช้งานจริง โดยเฉพาะเมื่อโมเดลระดับ Gemini เริ่มมีผู้ใช้ระดับพันล้านคนแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ Google พูดว่าต้องเพิ่มให้ได้เท่าตัวทุก หก เดือน เขากำลังสะท้อนอัตราการเติบโตของ Traffic Inference ที่ Gartner เรียกว่า explosive demand
ขยาย Serving Capacity ยังยากกว่าขยาย Compute มากค่ะ เพราะต้องใช้ไฟฟ้า เครือข่ายความเร็วสูง ระบบระบายความร้อน สถานีไฟฟ้าย่อย เส้นใยแก้วนำแสง และฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ทั้งหมด ซึ่งทุกบริษัทตอนนี้ติดปัญหาเดียวกันคือ พลังงานไม่พอ
อันนี้ตรงกับสิ่งที่ Google บอกพนักงานภายในเลยว่า ความเสี่ยงใหญ่ที่สุดของบริษัทไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการลงทุนไม่ทันความต้องการ และถ้า Serving Layer โตไม่ทัน ทุกอย่างใน Stack เอ ไอ ของบริษัทจะถูกจำกัดหมดครับ
อาจารย์เชยังมองด้วยว่า Google มีโอกาสชนะในเกมนี้ เพราะมี ที พี ยู แบบออกแบบเอง และมี DeepMind ที่ช่วยปรับสถาปัตยกรรมเพื่อลดพลังงาน ทำให้สามารถรองรับความต้องการ Inference ที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้เมื่อประกอบเข้าด้วยกัน มันกลายเป็นภาพว่า Google ไม่ได้เป็นแค่บริษัทโฆษณาเหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่กำลังกลายเป็นผู้นำโครงสร้าง เอ ไอ ขนาดใหญ่ของโลก
และนี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ Berkshire เลือกเข้ามาเพิ่มสัดส่วนค่ะ เพราะปัจจัยพื้นฐานของ Google เปลี่ยนจากบริษัทดิจิทัล ไปเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ที่มีstack ครบที่สุดค่ะ
นักวิเคราะห์หลายเจ้าก็เริ่มมองแบบนั้น บี เอ็น พี Paribas ให้ราคาเป้าใหม่ ว่าพื้นฐานของ Alphabet แข็งขึ้นมากจากการเติบโตของ Cloud และ เอ ไอ ขณะที่ เอช เอส บี ซี บอกว่ารอบลงทุน Compute ครั้งนี้จะยิ่งผลักดัน Google ไปอีกไกล
สุดท้ายเลยค่ะ อยากชวนทุกคนคิดเหมือนที่นักลงทุนใหญ่หลายคนกำลังคิดว่า Google กำลังเข้าสู่รอบการเติบโตใหญ่จริงหรือยัง จากทั้ง Cloud เอ ไอ ที พี ยู และการขยาย Serving Capacity ที่บริษัทพูดตรงๆเลยว่าต้องโตเร็วกว่าฝั่ง Compute
และนี่อาจเป็นสัญญาณว่าราคาปัจจุบันของ Alphabet อาจยังไม่สะท้อนศักยภาพเต็มของบริษัทในอีกหลายปีข้างหน้าครับ
แล้วคุณล่ะคะ คิดว่า Google จะขึ้นมาเป็นผู้นำ เอ ไอ แบบสมบูรณ์ในอีก หนึ่งถึงสาม ปีนี้ไหม หรือยังต้องรอดูปัจจัยอะไรเพิ่มเติมคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ